อย่างน้อยๆต้นมะขามหวานต้นนี้ก็เป็นต้นหนึ่งที่มันช่วยให้ผมมีความรู้สึกทางใจที่ดีขึ้นเพราะวันที่ผมมืดมิดวันที่ผมหาทางออกให้กับชีวิตผมไม่ได้ผมปรึกษาใครไม่ได้ผมแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เพราะผมเจอปัญหาลุมเล้ามากสารพัดเรื่องราวที่โหมกระหน่ำเข้ามาในตัวผมเพียงแค่ผมไปอ่านหนังสือและผมก็ไปเจอบทความหนึ่งว่าต้นมะขามหวานช่วยขับไล่ภูตผีปีศาจผมก็ซื้อมันมาหนึ่งต้นต้นเล็กๆแล้วก็มาวางไว้หน้าบ้าน ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับมันเหมือนมีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริงกับผมเรื่องราวต่างๆที่ผมเจอปัญหาต่างๆในชีวิตผมกลับปกติสุขยืนอยู่บนสังคมโลกได้อย่างสง่าผ่าเผยในวันนี้เรื่องราวต่างๆที่ผมเจอมาวันนี้จบสิ้นไปแล้วครับผมก็เลยอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าหากเราไม่มีทางออกเราลองปลูกต้นมะขามหวานเหมือนที่คุณหมอปลูกก็ได้ครับเผื่อมันจะขับไล่ภูตผีปีศาจไปให้เรา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจและช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเองมาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่อง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับผมถ่ายบรรยากาศของต้นมะขามนะครับที่ผมได้เพิ่งปลูกไปวันนี้นะครับสำหรับต้นมะขามต้นนี้นะครับมันเป็นต้นมะขามหวานนะครับสาเหตุที่ผมปลูกเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเวลาที่ผมทำเรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตผม ไม่ว่าเรื่องเสื้อมันก็จะมี story วันนี้ผมก็จะเล่าถึง story ของต้นมะขามต้นนี้ท่านผู้ชมฟังนะครับเผื่อที่มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจแรงขับเคลื่อนให้กับท่านผู้ชมหลายๆคน ปลูกต้นไม้วันนี้แต่โตขนาดนี้ ผมว่านี่คือสิ่งที่เรา อยากปลูกนะครับ เพราะกว่าที่จะโตได้ขนาดนี้เกือบ5 ปีนะครับต้นมะขามหวานต้นนี้นะครับผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นพันธุ์สีชมพูหรือพันธุ์สีทองอยู่2พันธุ์นี้แหละครับผมซื้อมาปลูกนะครับสาเหตุที่ผมมีต้นมะขามหวานใหญ่แบบนี้นะครับผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังตอนที่ผมกลับมาอยู่บ้าน ที่โคราชนี้นะครับ ผมมาแล้วผมต้องต่อสู้ปัญหาชีวิตผมอย่างหนักหน่วง ผมเจอเรื่องราวต่างๆโหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตผมแทบจะตั้งตัวไม่ติด ผมเจอปัญหา สารพัดปัญหาที่โหมกระหน่ำเข้ามาในตัวผม เหมือนกับเราเนี่ย ไม่จบไม่สิ้นกับความทุกข์ยากลำบาก ผมก็เลยคิดว่า ผมจะทำอย่างไรดี ทำไมปัญหาผมชีวิตผมทำไมมันถึงลุมเล้าผมมันมา สร้างปัญหาให้ผมไม่จบไม่สิ้นสักที ผมก็เลยไป search ใน Google ไปดูว่า ไม้มงคลอะไรที่จะช่วยปัดเป่ารังควานเรื่องของปัญหาชีวิตให้กับเราได้ เสร็จแล้วผมก็ไปเจอไม้ชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือต้นมะขาม ใน Google นะครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นบทความของใคร บทความนั้นเขียนไว้ว่าต้นมะขาม จะช่วยปัดเป่ารังควานขับไล่ภูตผีปีศาจ พอผมได้อ่านแล้วผมปิ๊งไอเดียเลย ผมก็เลยไปซื้อต้นมะขามหวานมาหนึ่งต้น เอามา ปลูกใส่ในกระถาง วางไว้ที่หน้าบ้านผม และผมก็รดน้ำ ผมก็ไม่คิดหรอกครับว่าผ่านไปเกือบ5 ปีต้นมะขามหวาน จะใหญ่โตขนาดนี้ ผมปลูกอยู่2ต้นนะครับมีต้นมะขามหวาน1ต้นแล้วก็ต้นขนุนอีก1ต้น เดี๋ยววันไหนผมมีเวลาผมก็จะย้ายต้นขนุนนั้นออกมาปลูกที่นี่ด้วย สาเหตุที่ ผมย้ายต้นมะขามหวานมาที่นี่เพราะว่ามันมีสาเหตุครับ กระถางเนี่ยมันไปวางอยู่บริเวณทางระบายน้ำของผมพอดีนะครับเสร็จแล้ววันไหนที่ฝนตกหนัก น้ำมันไม่สามารถระบายลงถนนหน้าบ้านได้อย่างรวดเร็ว ก็ทำให้มันล้นตีกลับเข้าไปในบ้าน ผมก็เลย บอกเพื่อนบ้านผมนะครับว่าผมจะย้ายต้นไม้แล้วออกจากข้างบ้านเพราะจะช่วยให้น้ำมันไหลระบายได้เร็วขึ้นอย่างน้อยๆก็จะเป็นการแก้ปัญหาไม่ให้เกิดน้ำไหลเข้าไปในบ้านอีก ผมก็เลยทำการขนต้นมะขาม มาที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้น การที่ผมย้ายมาที่นี่ ผมเชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตต่อไปและสามารถที่จะออกดอกออกผล ให้ผมได้รับประทานผมเล่าเรื่องราวนี้ท่านผู้ชมฟังเพื่ออะไรครับ อย่างน้อยๆต้นมะขามหวานต้นนี้ ก็เป็นต้นหนึ่ง ที่มันช่วยให้ผมมีความรู้สึกทางใจที่ดีขึ้นเพราะวันที่ผมมืดมิดวันที่ผมหาทางออกให้กับชีวิตผมไม่ได้ ผมปรึกษาใครไม่ได้ผมแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เพราะผมเจอปัญหาลุมเล้ามาก สารพัดเรื่องราวที่โหมกระหน่ำเข้ามาในตัวผม เพียงแค่ผมไปอ่านหนังสือ และผมก็ไปเจอบทความหนึ่งว่าต้นมะขามหวานช่วยขับไล่ภูตผีปีศาจ ผมก็ซื้อมันมาหนึ่งต้นต้นเล็กๆแล้วก็มาวางไว้หน้าบ้าน ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับมันเหมือนมีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริงกับผม เรื่องราวต่างๆที่ผมเจอปัญหาต่างๆในชีวิตผมกลับ ปกติสุข ยืนอยู่บนสังคมโลกได้อย่างสง่าผ่าเผยในวันนี้ เรื่องราวต่างๆที่ผมเจอมา วันนี้จบสิ้นไปแล้วครับผมก็เลยอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าหากเราไม่มีทางออกเราลองปลูกต้นมะขามหวานเหมือนที่คุณหมอปลูกก็ได้ครับ เผื่อมันจะขับไล่ภูตผีปีศาจไปให้เรา และทำไมผมถึงปลูกบริเวณนี้ บริเวณนี้ มันจะอยู่ ใกล้ๆกับทางเข้าสวนผม ทางเข้าโคกหนองนาผม ตรงนี้มันคือป่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ผีปีศาจอะไรสารพัดที่จะเข้ามาทางนี้ หรือผู้คนอะไรต่างๆที่คิดไม่ดีที่จะเข้ามาในสวนผม อย่างน้อยๆก็ให้เจอต้นมะขามหวานต้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้นมะขามต้นนี้ก็จะช่วยปัดเป่าและขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกจากโคกหนองนาผม ผมถึงเอาต้นมะขามหวานมาวางไว้ที่ตำแหน่งทางเข้า เหมือนกับที่ผมวางไว้ที่หน้าบ้านผม ท่านผู้ชมอาจจะ เชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งมันทำให้จิตใจผมสบายขึ้น ผมก็ถึงมาเล่าท่านผู้ชมฟัง และอีกต้นหนึ่งก็คือต้นขนุน เนื่องจาก ความเชื่อของคนเราก็บอกว่าต้องมีคนสนับสนุน ผมก็เลยปลูกต้นขนุน นะครับ จะไปปลูกไว้หลังบ้าน พื้นที่หลังบ้านก็ไม่มี ก็เลยปลูกคู่กันกับต้นมะขามไว้หน้าบ้านนะครับ เสร็จแล้วผมจะย้ายมันมา แต่ผมก็จะไปปลูก ใกล้ๆกับขอบบ่อ เพราะว่า ผมจะเอาไว้หนุนหลังบ้านผม เพราะอนาคตผมจะสร้างบ้านบริเวณต้นไม้สูงๆท่านผู้ชมมองไปจะเห็น แล้วหันหน้าออกไปท้องนา ไปทางสวนมะนาวไปทางทุ่งนา เพราะฉะนั้นด้านหลังที่เป็นบ่อเนี่ยจะเป็นด้านหลังบ้าน เพราะฉะนั้นจะมีต้นขนุนอยู่ และต้นขนุนนี้ก็จะช่วยสนับสนุนและคอยหนุนหลัง เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับหนุนหลังบ้านให้เรา ด้านหน้าผมเป็นบ่อปลา หน้าบ้านหันไปทางที่มีน้ำ หน้าน้ำหลังภูเขานี่หลักฮวงจุ้ย ผมก็เชื่อในเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับ อะไรที่มันจะเสริมให้เราสบายใจ ผมก็ พยายามทำนะครับ การที่ผมมาเล่าแบบนี้ ผมไม่ใช่งมงายนะครับ แต่บางครั้งจิตใจเราในวันที่เราว้าวุ่น ในวันที่เราไม่เหลืออะไร แต่ธรรมชาติมันกลับเป็นเพื่อนเรา เพราะฉะนั้นสาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN ที่ได้มาเล่าท่านผู้ชมฟังวันนี้ อาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย อาจจะเป็นกำลังใจ อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยท่านผู้ชมได้สบายใจขึ้น ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ